สวัสดีครับ เล็กสุรชัยจาก Channel Step Smart Home ครับ วันนี้มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ กรุณาถามเข้ามาที่ Channel YouTube ของเรานะครับว่าจะสามารถใช้ตัวสวิตช์ที่เป็นแบบ smart เข้าร่วมกับตัวหลอดที่เป็น smart ได้ไหม ปัญหาก็คืออย่างนี้ครับว่าถ้าสมมุติเราใช้ตัวสวิตช์ smart นะครับในการควบคุมไฟของตัวหลอดนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมตัวหลอดได้จริงครับ แต่ถ้าสมมุติผมปิดไฟไปแบบนี้ หลอดทั้งหมดดับเรียบร้อยเห็นไหมครับ แต่พอหลอดดับเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยกลายเป็นสถานะของหลอดเนี่ยมันจะไม่อัปเดตบนแอปอีกแล้ว ถ้าผมเปิดแอปขึ้นมาแล้วผมพยายามไปปิดหลอด มันจะปิดไม่ได้แล้วเห็นไหมครับ สาเหตุเนี่ยเป็นก็เพราะว่าตัวหลอดทั้งหมดนะครับ มันหลุดออกจากระบบ เพราะว่าไฟเนี่ยไม่ได้จ่ายให้กับตัวหลอดแล้ว หลอดก็เลยไม่ได้อัปเดตสถานะกับตัวแอป แล้วก็ไม่อัปเดตสถานะกับปุ่มอีกแล้วนะครับ วิธีการแก้ครับคือผมใช้หนึ่งปุ่มนะครับในการจ่ายไฟให้กับตัวหลอดทั้งหมด แล้วใช้ปุ่มที่เหลือครับในการคุมสถานะของตัวหลอดแทน พอเราทำแบบนี้นะครับ ลองดูระบบว่าจะเป็นยังไงนะครับ พอผมปิดปุ่มตัวสวิตช์ปุ๊บตัวหลอดก็ดับเห็นไหมครับ ผมปิดปุ่มสวิตช์อีกทีหนึ่งตัวหลอดก็ดับนะครับ ผมปิดปุ่มสวิตช์หลอดสุดท้ายก็ดับไป ผมสามารถกลับมาเปิดที่แอปได้ด้วยครับพอผมกลับมาเปิดที่แอปสถานะของตัวสวิตช์ปุ่มก็ติดขึ้นเห็นไหมครับ ปุ่มก็กลับมาติดนะครับ สุดท้ายครับ ปุ่มก็กลับมาติดอีกนะครับ เราสามารถควบคุมนะครับตัวสถานะของหลอดทั้งหมด ใช้ปุ่มตัวสวิตช์ได้ แล้วก็ควบคุมบนแอปได้ สถานะทั้งหมดเนี่ยจะ synchronize เป็นแบบเดียวกันทั้งหมดเลย ทั้งตัวปุ่มแล้วก็ตัวหลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามวิดีโอมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ